สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับขอนำเพื่อนเข้าสู่การจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ผ่านระบบ เอ ไอ FC ยี่สิบสี่ ใน PlayStation ห้า ครับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่จะไปรับชมกันนั้นฝากเพื่อนติดตามช่องเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามานะครับ คู่นี้เชียร์ทีมไหน มาดูกันในสนามครับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ The City Stadium ฮะ วันนี้เจ้าบ้านครับอยู่ชุดสีแดงครับบรรยากาศคึกคักเหลือเกินท้องฟ้าแจ่มใสครับแดดออก เจ้าบ้านชุดสีแดงส่วนทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอยู่ชุดสีฟ้าผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันนะเป็นทางเจ้าบ้านครับได้เคลียร์บอลบุกจากซ้ายไปขวา รายชื่อ line up หล่อขึ้นด้านล่างกันทีหลังนะผม ช่วงนี้เป็นบอลของเจ้าบ้านครับนอตติงแฮม อยู่ที่โมลีโมลิโล ขึ้นเกมฝั่งซ้ายครับอิลังกา วันทูกับ อาโวนิยี่ไปที่นี่แล้วก็กลับมาที่โวนิยี่ในกรอบเขตโทษแปะเท้าขวาลูกนี้ super save ทักทายแรกของเจ้าบ้านครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ บอลอยู่ที่ซิตี้ครับสโตนไปที่โรดี้ รายชื่อขึ้นมาแล้วครับด้านล่างฮะดูทันกันไหม ขึ้นเกมมาไม่ผ่านเจ้าบ้านครับโดมิเกะ ไปที่เอ็นก้าฝั่งซ้ายครับ เอนี่ มังกล่าตรงกลางไปที่แซงกิลี่ จ่ายมาที่กิฟไว้ ไม่ผ่านผู้เล่นเซตตี้ครับสวนกลับโรดิสมองหาเพื่อนไปฝั่งซ้ายครับฟิลโฟเดน เล่นวันทูกับฟิลโฟเดนเหมือนนันสิฟ้าตรงกลางจ่ายทุกช่องให้เควินเดบอยที่เอลิงเฮลัน จะจ่ายคืนกลับไปเควินเดบอยไม่ผ่านผู้เล่นนอตติงแฮมฮะ ขอย้ำนะครับการจำลองแมตช์แมตช์นี้เป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผม ไม่มีผลส่งกระทบต่อสถานการณ์จริงครับรับชมเพื่อความบันเทิงรับชมก่อนใครในช่อง YouTube เม้งเล่นเกมฮะสำหรับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ผ่านระบบ เอ ไอ FC ยี่สิบสี่ ใน PlayStation ห้า ครับ และพากย์บอลด้วยอาวุนิยูอาวุนิยี่มาเองในหน้ากรอบเขตโทษโดนเสียบฟาวล์ครับ เป็นสโตนฮะไปตัดเกมของอาวุนิยี่ครับ เป็นลูกฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษของนอตติงแฮมฟอเรสต์ มาดูภาพช้าครับมาด้วยความเร็วสูงครับเบอร์เก้าคนนี้ กล้องจับมาที่เป๊ป กัวร์ดิโอล่าครับปรบมือให้กรรมการครับฟาวล์ได้อย่างไร เรามาดูภาพจากหน้าอกกรรมการฮะเช็คกำแพงสิบหลา เดินมาหาแจ็คลิดถอยสองเก้า สองเก้าครับ แล้วก็ชี้สเปรย์โอ้ภาพมุมนี้มองทีไรมึนหัว มาลุ้นลูกฟรีคิกของนอตติงแฮมฟอเรสต์จาก กิฟไว้แอนโทนีลังกายืนหลอก ใครจะปั่นปั่นลูกนี้โอ้โหชนเสา บอลพุ่งแรงครับชนเสาไม่ได้ประตูขึ้นนำ
Brightly here.
ซิตี้ครองบอล
They were so close to taking the lead.
สวนมาที่แจ็คลิตฝั่งซ้าย ผ่าน นอตติงแฮมเก็บไว้ จ่ายไปที่อาวุนีอีกครั้งในกรอบเขตโทษยิงติดซุปเปอร์เซฟเป็นสันบอลยังไม่ออก เอาบอลออกหลังครับลูกเตะมุม มีภาพช้าก่อนหน้านี้หรือเปล่าฮะผ่านแล้วสิบห้านาทีครับสกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ดูจากรูปเกม ดูจากสายตาครับเป็นทางทีมเยือนเออขออภัยครับเป็นทางเจ้าบ้านฮะดูดีกว่า เปิดมุมลูกนี้เก็บไว้เปิดไปในกรอบเขตโทษมงสัตมากวดิโอ ยังเป็นบอลของนอตติงแฮม ดูมิเก้ มากล่าเล่นกับเอ็นนี่แล้วก็จ่ายพลาดให้ซิตี้สวนกลับมาที่เอลิงฮาลัน เอลิงเควินบอย เควิน มองเพื่อนตอกส้นเติมมาดูดิ โดนเสียบจังหวะนี้ไม่ฟาว ลูกได้เปรียบฮะฟิลโฟเดน เควินบอย ไปที่ฝั่งขวาครับฟิลโฟเดนกลับมาที่เควินบอย ตัดมาตรงกลาง ได้อยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ยิง เสียบอลให้นอตติงแฮม
Piece of defending to make sure nothing
ไอ้นี่มาที่เอ็นกา สวนกลับไปที่เอ็นกาอีกครั้งฝั่งซ้าย ขึ้นเกมไม่ได้มาเริ่มกันใหม่ที่แบ็กซ้ายครับ สองหลังมันก็ละ บูลลี่เก็บไว้ตรงกลาง ขึ้นเกมฝั่งขวาเปลี่ยนฝั่งฮะ อูเลีย จ่ายติดควาดิโอยังได้อยู่ เซนกาล่าเซนกาลี่ครับขอไปไม่ผ่านควาดิโอเสียบอลให้ซิตี้ แจ็คกิลิตแจ็คกิลิตจ่ายทะลุช่องตรงนี้ให้เควินบอยแจ็คกิลิตครั้งฝั่งซ้ายเติมมาแจ็คกิลิตไปเอลิงฮาลันในกรอบเขตโทษยิงลูกนี้โอ้โหซุปเปอร์เซฟฮะเทเนอร์ เป็นทางด้านซิตี้ครับสวนกลับมาจังหวะนี้ทักทายฮะเท้าซ้ายของเอลิงฮาลันครับ บอลติดไซก้อยนิดนึงปัดด้วยมือขวานิ้วโป้แทบหัก ผู้รักษาประตูนอตติงแฮมเทเนอร์บินปัดลูกนี้ออกหลังเป็นลูกเตะมุมเปิดโค้งๆในกรอบเขตโทษ ออกมาตัดบอลไว้ได้ครับเทเนอร์ เอฟ ซี คู่นี้ครับเชียร์ทีมไหนฮะสามารถพูดคุยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับ เอฟ ซี Nottingham กับ เอฟ ซี Manchester City จังหวะนี้ผู้เล่นมีผู้เล่นนอนเจ็บอยู่ตรงกลางสนาม ผู้ตัดสินยังไม่เป่าหยุดเกมฮะเล่นต่อเป็นบอลของซิตี้ จ่าย บอลออกหลังครับ กลับไปดูเพื่อนที่นอนเจ็บก่อนนะ ดูภาพช้าลูกนี้ครับเอลิงฮาลันยิง ติดไซก้อยครับซุปเปอร์เซฟเทเนอร์ จังหวะนี้เป็นลูกเตะมุมครับ ฟิลโฟเดนบอกใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวเปิดให้มง มีการเปลี่ยนตัวไปแล้วครับดูมิเก้ออก ดูมิเก้เจ็บอ่ะ แล้วก็โทษของซิตี้ ยิงติดแล้วต้องเห็นมันเคลียร์ออกมาก่อนนอตติงแฮม โอ้นี่ที่กิบไว้
Maybe a good position from which
กิบไว้ฝั่งขวาโฮเลีย กิบไว้ครั้งโดนเสียบเสียบอลให้ซิตี้ จังหวะก่อนหน้านี้มีผู้เล่นเจ็บเปลี่ยนตัวหรือยังครับนอตติงแฮม
Nicely timed tackle.
line up ดูไม่ทันนะขออภัยครับ นอตติงแฮมสวนกลับ ฝั่งขวาโอนิโยโอนิยี่มีพื้นที่ไม่จ่าย อยู่ตรงกลาง โดมิเก้เอายังอยู่ครับโดมิเก้ยังอยู่ฮะ เจ็บแต่ฝืนเล่นครับฝั่งซ้าย นอตติงแฮม นอตติงแฮม เสียบอลให้ซิตี้ คาร์วอเกอร์ฝั่งขวา พามาเองครับแบ็คขวาจากทีมชาติอังกฤษคาร์วอเกอร์ ล็อกสวยจังหวะนี้เท้าขวาในกรอบเขตโทษเอลิงยิง super save เทเนอร์อีกครั้งครับ โอกาสครั้งที่สองของซิตี้และโอกาสครั้งที่สองของเอลิงฮาลันนะ ยิงไปติดเทเนอร์ครับติดลูกนี้ติดเท้าซ้ายครับ super save ไม่ได้ บอลออกหลังเป็นลูกเตะมุม ฟิลโฟเดนยืนกับเควินดีบอย เจ้าตัวบอกใจเย็นอีกแล้ว ใจเย็นๆครับใจเย็นๆไม่รีบครับเปิดเล่นสั้น เล่นสั้นกับเควินดีบอย ไม่ผ่านไอ้นี่ ไอ้ไอ้หน้าขอไปครับเอหน้า สวนกลับ โดมิเก้มาที่อาฮูนียี่มีความเร็ว เบอร์เก้านอตติงแฮมในกรอบเขตโทษโดนเสียบจานจังหวะนี้ฟาวล์จุดโทษครับ ขายวอลเกอร์ไปเสียบฮะ ล้มไปในกรอบเขตโทษจุดโทษแน่นอนครับดูภาพช้าลูกนี้ครับไม่โดนบอลโดนบอลโดนคนด้วย
Well, I like that from the
ขายวอลเกอร์พลาดครับจังหวะนี้เป็นลูกจุดโทษ
Got it right.
กิบไว้ครับเป็นคนจะยิง กิบไว้นอตติงแฮมยิงลูกนี้โอ้โหไม่เข้าครับ super save เบนสัน กิบไว้ยังเป็นลูกเตะมุม นอตติงแฮมไม่ได้ประตูขึ้นนำ super save ของเอเดสันครับรับเซฟจุดโทษไปได้กิบไว้จังหวะนี้เตะมุมรอเพื่อนเซนเตอร์ขึ้นมาเติมเติมขึ้นมาก่อน เปิดรอเปิดเข้าไปในกรอบจุดโทษโค้งๆมงตรงวันตรงกรอบ super save เอเดสัน วันนี้ช่วยเซฟไม่ให้ซิตี้เสียประตูครับเอเดสัน จากลูกจุดโทษ ของนอตติงแฮม ซิตี้คลองบอลตรงล่างสวนไปที่เอลิงฮาลัน เควินเดบอยฝั่งซ้ายมีพื้นที่กระชากไปเอง เควิน เควิน เดบอยเดบอยเดบอยว่าไงไม่ผ่าน เฮ้ยเย่ เอาปั๊มบอลกันงัดกันอยู่ตรงนั้นบอลออกข้างเป็นลูกทุ่มของซิตี้ครับ แจ็คกิลิส เสียบอลให้นอตติงแฮม กิบไว้มาที่ฝั่งขวามีพื้นที่ยาวๆจ่ายตากไปที่อาวูนียี่อีกครั้งล้ำไม่ไม่ล้ำไปเองอาวูนียี่ มีเจ้าตัวกองหน้าตัวเป้าครับมีความเร็วตักติดบอลออกยังไม่ออก ยังได้อยู่ นอตติงแฮม นอตติงแฮมมาฝั่งขวากิบไว้ กิบไว้หาโอกาสเปิดเปิดได้ในกรอบเขตขึ้นมงสันมายังเป็นบอลของนอตติงแฮมทดเวลาสองนาทีครึ่งแรกยังไม่หมด เอน่าเอน่ามาเองยิงเท้าขวาลูกนี้ super save เป็นสันบอลออกหลังเป็นลูกเตะมุมอะ วันนี้เจ้าบ้านมาคึกคักเหลือเกินครับ จังหวะนี้มาดูภาพช้า ยิง หน้ากรอบเขตโทษ super save เอดิสัน เป็นลูกเตะมุม ในนาทีที่สี่สิบห้าบวกห้าครับ ทดเวลาสองนาทีเลยไปแล้วสามนาทีกิบไว้ เปิดโค้งๆในกรอบเขตขึ้นมงสลับไปลูดี้ จังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบสี่สิบห้านาทีครับสกอร์คู่นี้ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ไปรอรับชมครึ่งหลังกันต่อฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลังครับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและพากย์บอลผ่าน เอ ไอ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ใน PlayStation ห้า ครับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี คู่นี้เชียร์ทีมไหนสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทูเมนต์เกมด้วย ขอย้ำนะครับเป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมความบันเทิงเท่านั้นจังหวะนี้น่ากระโทษของซิตี้โอ้โหเควินเดบอยครับ เจ้าตัวไม่ทราบว่าคิดอะไรอยู่จะยิงหรือจะจ่ายครับจังหวะนี้ไปเขี่ยบอลให้ผู้รักษาประตูซะงั้น พลาดโอกาสขึ้นนำไป ตรงกลางครับบอลซินว่ามาที่เควินเดบอย ขอย้ำนะครับเป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมผู้ความบันเทิงเท่านั้นไม่มีผลกระทบต่อสถานการณ์จริงต่อสถานการณ์จริงครับ ฝั่งขวาของซิตี้ฟิลโฟเดน ดีเควินเดบอยวันนี้บอลอยู่ตรงไหนมีแต่เควินเดบอยอยู่ตรงนั้นครับ playmaker ของกลางตัวรุกของซิตี้ครับ โรดี้ยิงลูกนี้เท้าซ้ายไม่ตรงกรอบออกหลังลูกตั้งเตะขึ้นมา มีการเปลี่ยนตัวครับ ทางด้านซิตี้ฮะเควินเดบอยออกครับส่งจิมมี่ดูกูลงไป ถอด กัปตันทีมออกครับเป๊ปกูเรล่าแก้เกมอย่างไรครับนี่
Well, as you can see, this has been a fairly open contest.
โอกาสยิงหกต่อห้าครับเจ้าบ้านโอกาสยิงเยอะกว่าหนึ่งครั้งครับ วันนี้ต้องชมนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เล่นในบ้านครับคึกคักเหลือเกินฮะ รูปเกมวิ่งกันแบบตลุดจังหวะนี้เจมี่ดูกูยิงโอ้โหนึกจะยิงก็ยิงครับหน้ากรอบขอโทษ คนที่ดีกว่าคนนี้ครับเทเนอร์ super save ยิงลูกนี้ครับบอลติดสายก้อยเกือบเสียบคานชกออกไปก่อนฮะเทเนอร์ เป็นลูกเตะมุมของซิตี้ ฟิลโฟเดนนะครับเจมี่ดูกู ดูกูสวยในกรอบโทษตัดมาที่จังหวะนี้ super save เคลียร์ไปก่อน เป็นทางด้านใครครับเนี่ยสโตนฮะเติมขึ้นมายิงมีการเปลี่ยนตัวครับเอลิงฮาแลนด์ออก ส่งจูเลียสเวเลสลงมาซิตี้ ส่วนทางด้านนอตติงแฮมเปลี่ยนใคร นอตติงแฮมได้เปลี่ยนไหม ในกรอบโทษจูเลียสเวเลส ฟิลโฟเดน มาที่สโตน เบอร์นันซินวานลงยิงติด ยิงไปทางไหนก็มีแต่ผู้เล่นนอตติงแฮมฮะ ส่วนกลับมาที่วุนยี่ ฝั่งขวา ไปที่กิบไว้ ตรงกลางวันทูไม่ผ่านผู้เล่นซิตี้ครับที่ลูเบนดิอาส จิมมี่ดูคูอีกครั้งสโตน โรดี้ ที่จูเลียสเวเลส ผ่านแล้วหกสิบนาทีแล้วหนึ่งชั่วโมงครับสกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะ ซิตี้ยังเจาะ ยังทำอะไร นอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่ได้ครับ ช่วงนี้นอตติงแฮมหาเองครับโดนเสียบล้มไปไม่ฟาวล์ มองซิตี้ จูเลียสเวเลส ไม่ผ่าน นอตติงแฮมฮะ เก็บไว้ โอริเย ที่แซงกาลี จ่ายขึ้นมาที่กิฟไว้ฝั่งขวาครับมีพื้นที่วันนี้รอขอบอลจนขอโทษยิงโดมิเก้ โดมิเก้ยิงจังหวะนี้ไปติดผู้เล่นซิตี้ครับ เกมเปิดแล้วครับผัดกันลุกผัดกันรับแลกกันแล้วฝั่งซ้าย รูเบนดิอัส วาดิโอ มาที่เบอร์นันซิลวา ช่องเข้าทางเพื่อเบอร์นันซิลวา ล็อกไปฝั่งซ้ายเจเรมี่ดูกูจะจ่ายกลับมายังได้อยู่เจเรมี่ ไม่ผ่านผู้เล่นนอตติงแฮม ฝั่งขวา เซงกาลี จ่ายขึ้นมาที่โอนิเย่ เจ้าตัวจับบอลยาวเกินไปครับเสียบอลให้ซิตี้ครับ ลูกเกม เร็วมากครับจังหวะนี้ ฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนไปฝั่งซ้ายฟิลโฟเดนเท้าซ้ายจ่ายทะลุช่องไปอาวาเลสยิงติด super save ขึ้นรับไว้ได้ครับ เทนเนอร์ฮะ super save จังหวะแรกแล้วก็ ลุกขึ้นมารับบอลไม่ได้ครับเปิดยาวขึ้นมาโอ้ยบอลลงสวย เซงลี่ ไปที่กิฟไว้วันนี้กิฟไว้ฝั่งขวารับหน้าที่คนเดียวแล้วครับเปิดโค้งโค้งเสาสองรอไอลังกาเอนโทนียิงลูกนี้ตรงตัว บุกขึ้นมาจังหวะนี้ถือว่าสวยครับ counter attack ฮะใส่จังหวะถึงหน้า ประตูของซิตี้ครับนอตติงแฮมยังได้อยู่ต่อเนื่องหน้ากรอบเขตโทษฝั่งขวาโดนเสียบจังหวะนี้ไม่ฟาว จูเลียเวเลส ส่งมาที่เจมี่ดูกูฝั่งซ้ายครับ เมอร์ซิลวา รอเพิ่มเติม ไปที่กวาดิโอกวาดิโอเท้าซ้ายมีพื้นที่ให้เปิดกลับมาที่แจ็คกิลิตแจ็คกิลิตจับบอลยาวเสียบอลให้นอตติงแฮม เคลียร์ออกมาก่อนมงนุนกลับไป ไม่ไม่ถึงผู้เล่นเพื่อนร่วมทีมฮะซิตี้เสียบอลให้ต้นนอตติงแฮมฝั่งขวา กิฟไว้อีกครั้งขึ้นเกมแต่ฝั่งขวาครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ไม่มาฝั่งซ้ายกระชากจังหวะนี้เปิดโค้งๆในกรอบเขตโทษมงสับไปคาร์วอเกอร์ เป็นบอลของซิตี้ครับสวนกลับจังหวะนี้ฟ้าลูได้เปรียบเล่นต่อเนื่อง เบอร์นันซิลวาเบอร์นาโนต่อส้นไปที่เจมี่ดูกูสวยพาขึ้นมาเจมี่เจมี่ดูกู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 ไม่ผ่านผู้เล่นนอตติงแฮม นอตติงแฮมสวนกลับแซงลี่มาฝั่งซ้าย โดมิเก้จ่ายไม่ผ่านคาร์วอเกอร์ ซิตี้ตัดบอลได้สวนกลับฝั่งซ้ายมีพื้นที่ไม่ยอมจ่ายฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนฟิลโฟเดน เบอร์เดนซิลวา เบอร์นันโดเบอร์นันโดเบอร์นันโดว่าไง คืนบอลจ่ายไปนอกประโทษจูเลเวเลสอาวาเลสกลับตัวยิงจังหวะนี้ติบุรี บอลอยู่ที่ฝั่งขวาครับกิฟไว้ กิฟไว้ไปที่เซนกิ เซนกาลี โอริเยเติม ขึ้นไม่ได้ครับต้องดึงเกมช้านิดนึงจ่ายมาตรงกลางครับ โดนผู้เล่นซิตี้ pressing เกมสูงครับต้องรีบออกบอลนะมาที่แอนโทนีแล้วก็ แอนโทนีจ่ายทะลุช่องมาฝั่งซ้าย เอน่าเปิดโค้งๆเจ้านี้กลับโอ้โห วอลเล่ลูกนี้ครับเอานี้บอลเข้าข้างหน้าต่างมีการเป็นตัวครับ มังกล่าออกส่งใครลงมาเนี่ยเบอร์ยี่สิบแปดครับส่วนซิตี้เบอร์นซิลวาออกส่ง มาจูดนูเนสลงไปครับ
Both teams going to the bench.
หนึ่งนาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับครึ่งหลังสกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เอฟ ซี คนคู่นี้ครับขอย้ำนะครับเชียร์ทีมไหนฮะสามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันเข้ามาได้ครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยทดเวลาสองนาทีครึ่งหลัง เป็นบอลของซิตี้ฟิลโฟเดน จะเลี้ยงไม่ผ่าน นอตติงแฮมสวนกลับมาที่เองแล้วก็ ไปที่อาวุนี้ฝั่งซ้ายครับไอ้ฝั่งขวามาอีกแล้วโอลิเย่ บิดเกมกิฟไว้ขอบอลโอลิเย่โอลิเย่เปิดมงลูกนี้ super save จังหวะสองยังซ้ำไม่ได้ ซ้ำไม่ได้ครับ ซิตี้ของบอล คาร์บเกอร์ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบ เก้าสิบ นาทีครับ เป็นว่าคู่นี้เสมอกันอยู่ที่สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ก็ ศูนย์ต่อ ศูนย์ ครับ ก็หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ครับชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube เม้งเล่นเกมด้วยสำหรับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไว้พบกันโอกาสหน้าวันนี้ สวัสดีครับ